สวัสดีครับ มื้อนี้มาเปิดเผยเทคนิคคาถาเรียกสิ่งของแบบนี้ครับ ให้ไปทำตามนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นครับเราตั้งถ่ายกล้องแล้วก็โยนลูกบอลไปครับ แล้วก็หมุนมือจักหน่อยเหมือนเป็นการเรียกลูกบอลครับ เปิดแอป CapCut ขึ้นมาครับ นำเข้าคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้นำเข้ามาครับ เสร็จแล้วครับ นะครับ ติ๊กเลือกที่วิดีโอครับ ครับ แถบเครื่องมือด้านล่างครับ เลื่อนไปครับ หาคำว่าย้อนกลับครับ ติ๊กเลือกคำว่าย้อนกลับครับ เสร็จแล้วรอระบบประมวลผลนะครับ รอระบบประมวลผล ให้ครบ 100% นะครับ นะครับ ครบ 100% แล้วนะครับ วิดีโอของเฮานะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ หมุนมือปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ลูกบอลก็กลับมาหาเฮาครับ นะครับ สามารถใช้ได้ สามารถนำไปเล่นให้หมู่ได้ม่วนๆนำกันครับผม